แต่งเป็นโจ๊กเกอร์ ไล่แทงคนบนรถไฟฟ้าก่อนจุดไฟเผา แล้วนั่งรอตำรวจมาจับ มีด้วยหรอ นี่เรื่องจริงนะคะ สถานีข่าว เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นบอกว่า เกิดเหตุชายอายุ ยี่สิบสี่ ใช้มีดไล่แทงผู้คนที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งที่โตเกียว มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยเนี่ย สิบเจ็ด คน ก่อนจะราดน้ำมันและจุดไฟเผา เป็นข่าวเมื่อช่วงวันฮาโลวีนที่ผ่านมา มีชายคนหนึ่งแต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์ ซึ่งเป็นวายร้ายในภาพยนตร์เรื่องแบทแมน เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเขียวและแจ็คเก็ตสีม่วง นั่งสูบบุหรี่อยู่อย่างสบายใจบนรถ รอตำรวจมาจับกุมโดยไม่ขัดขืน เหตุเกิดขึ้นที่รถไฟสาย เค โอ ใกล้สถานีโคคุเรียว กรุงโตเกียว ช่วงสองทุ่ม โดยภาพเหตุการณ์เนี่ยมีคนบันทึกเอาไว้ได้ว่าคนร้ายอาละวาดผู้โดยสารต่างหนีตายกันจ้าละหวั่น หลายคนพยายามปีนหน้าต่างออกมา รถดับเพลิงหลายคันพร้อมเจ้าหน้าที่ หน่วยการแพทย์และตำรวจรุดเข้าช่วยเหลือผู้คนที่วิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างกับในหนัง เหตุการณ์เนี่ยถือเป็นการทำร้ายผู้คนด้วยมีดครั้งที่สองในรอบสองเดือนในกรุงโตเกียว หลังจากเดือนสิงหาคม ที่ชายวัย สามสิบหก ใช้มีดแทงจี้ผู้โดยสารบนรถในกรุงโตเกียว ทำให้มีผู้บาดเจ็บ สิบ ราย หนึ่งวันก่อนจะมีพิธีปิดการแข่งขัน กีฬาโอลิมปิกกรุงโตเกียว ยังดีที่บ้านเราไม่เกิดเหตุการณ์ถึงขนาดนี้นะคะ ไม่งั้นก็คงจะหนีตายกันจ้าละวันทีเดียวแหละ ถ้าชอบเรื่องราวจริง ข่าวดัง เหตุสยอง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ